สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีธาตุน้ำค่ะ กรกฎมีนพิจิกนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ชาวธาตุน้ำค่ะ ได้แก่ชาวกรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สิบห้า สิงหาคมนะคะ ชาวมีนนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน และชาวพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคมนั่นเองค่ะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ค่ะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุน้ำเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The High Priestess ค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้า และเป็นไพ่แฮงแมนค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ อืม กรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะ อาจจะเป็นชาววันจันทร์ค่ะ หรือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะ มารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวธาตุน้ำบางคนเอ่อเริ่มต้นที่จะทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งนะคะ เป็นการเริ่มต้นที่จะพูดคุยนะคะ ถูกใจค่ะนะคะ ลักษณะท่าทางหน้าตาอุปนิสัยน่ารักนะคะ แล้วก็ friendly นะคะ แต่ก็รู้สึกถึง เอ่อ กำแพงลึกๆในความสัมพันธ์ คุณอาจจะเขาเรียกว่าไปถูกใจ introvert ก็ได้นะ เออ ประมาณนี้นะคะ หรือคุณอาจจะเขาเรียกว่า เอ่อ อยู่ในความสัมพันธ์ที่ เพิ่งเริ่มต้น ยังไม่ได้ชัดเจน ยังเขาเรียกว่าอะไรอะ ยังไม่มีสถานะแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นการคุย เป็นการทำความรู้จักกัน ไม่ได้เปิดเผยนะคะ ประมาณนี้ก็ได้เนาะ เอ่อ บางคนนะคะ ยังมีความรู้สึกกล้าๆกลัวๆนะคะว่า เอ่อ คนที่เราเจออยู่เนี่ยนะคะ คนที่เราคุยอยู่เนี่ยนะคะ เขาโสดจริงไหม เขามีอะไรปิดบังเราหรือเปล่านะคะ หรือเขาเข้ามา มีจุดประสงค์อะไรแอบแฝงไหมแบบนี้ก็ได้นะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะหรือบางคนนะคะ อันนี้เป็น by case นะคะ เป็น worst case ไปเนาะหรือบางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า ปิดบังซ่อนเร้น ไม่ชัดเจน เป็นคนมาที่หลังแบบนี้ก็ได้นะคะ อืม เนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถ skip ผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากค่ะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในเรื่องราวของความรักกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่หนึ่งถ้วย สองถ้วยค่ะ ไพ่เดทนะคะ และเป็นไพ่คิงถือเหรียญนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณนะคะ โดดเด่นในชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกค่ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะคะ ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา หรืออาจจะคุยกับคนในวงการแพทย์หมอพยาบาลนะคะ ประมาณนี้ก็ได้นะคะ สำหรับ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะสำหรับใครที่กำลังพูดคุยกำลังทำความรู้จักกันนะคะ ก็มองว่ามีโอกาสนะคะที่จะได้พบได้เจอได้พูดได้คุยได้ศึกษาได้เขาเรียกว่าศึกษากันอย่างดีมากขึ้น รู้จักกันดีมากขึ้นนะคะ ความรู้สึกที่ดีๆเนี่ยมัน เพิ่มทวีมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ แล้วก็สำหรับใครที่เขาเรียกว่าคุยกันมาสักพักหนึ่งนะคะคุณโสดเขาโสดนะ คุยกันอยู่สองคนนะ ไม่ไม่เกี่ยวกับบุคคลที่สาม ไม่ได้มีไม่ได้มีใครที่มีตัวเลือกทางเลือกนะคะ ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนสถานะมาเป็นคนรักได้นะคะ หรืออีกเคสหนึ่งนะคะ เป็นกรณีของมีอาจจะมีคนเก่าๆกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ มาขอโอกาสมาขอคืนดีแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น third ความสัมพันธ์ที่เอ่อเป็นรักสามเศร้าเนี่ยนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ยอืม ยังอยู่นะ ยังอยู่ ความรู้สึกที่มียังเป็นความรู้สึกที่ deep connection นะคะเอ่อสถานการณ์ก็ มีการยังมีการให้และได้รับ ยังมีการสื่อสาร ยังมีการพูดคุยนะคะ แต่ก็อืม ไม่ได้มีการ take action ใดๆที่ชัดเจน นะคะ หรือบางคนอาจจะเลือกที่จะจบก็ได้นะคะ อาจจะเลือกที่จะเคลียร์ใจ อาจจะเลือกที่จะจบก็ได้นะ อืม อันนี้ก็คือสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ในเรื่องราวของความรักในช่วงเดือนกรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุน้ำก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่เด็กถือดาบค่ะ อัศวินถือดาบนะคะ ไพ่ Empress และเป็นไพ่ The Lover ค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม ชาววันศุกร์ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คนคนนี้อาจจะอายุน้อยกว่าคุณด้วยก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ คุณรักเขานะ อืม ไพ่ The Lover ไพ่ Empress อะค่ะ คุณรักเขา คุณต้องการให้คนคนนี้เป็นคู่ชีวิต เป็นคู่รัก เป็นเนื้อคู่นะคะ คุณตัดสินใจ เอ่อ ได้อย่างรวดเร็วโดยที่รักไม่ต้องการเวลา แล้วก็ไม่ต้องการเหตุผลใดๆ เป็นความรู้สึกล้วนๆเลยค่ะนะคะ ตรงนี้นะ คุณไม่ได้อยากที่จะเสียเขาไป คุณอยากเป็นคนคนนั้นในชีวิตของเขา อยากเป็นเนื้อคู่ อยากเป็นคนรัก อยากเป็นคู่รัก อยากเป็นคนที่คอย support เติมเต็ม อืม อยากดูแลนะคะ คนคนนี้นะคะ ไปทั้งชีวิต อืม ประมาณนี้ อันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันในความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณกันเป็นอย่างไรนะคะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคิดถึงค่ะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่สิบถ้วย ไพ่ The Sun ค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาววันอาทิตย์นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาตินะ ไพ่คิงถือถ้วยค่ะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณ และเป็นไพ่สองเหรียญนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เอาจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกไม่ต่างจากคุณเลยค่ะ เอ่อ เขาต้องการเป็นครอบครัว เขารู้สึกถึงความอบอุ่นมั่นคง รู้สึกถึงคำว่าบ้าน คำว่าครอบครัวที่อบอุ่น รู้สึกถึงความสุขนะคะ เวลาอยู่ใกล้คุณ เขามองภาพอนาคต ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆก็ตาม แต่เขามองอนาคตเป็นเส้นชัยที่เป็นภาพ เป็นภาพสิบถ้วยค่ะ เป็นภาพของครอบครัวที่อบอุ่น อืม ประมาณนี้นะคะ อันนี้ของเคสที่ไม่ได้เกี่ยวกับเติร์ดนะ ไม่ได้เกี่ยวกับ อ่า บุคคลที่สาม มือที่สาม หรือว่าคนที่ เขาเรียกว่าเป็นรักสามเศร้าใดๆนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นมีปัญหาในเรื่องราวของความรักในเรื่องราวของมือที่สามในเรื่องราวของรักสามเศร้านะคะ เอ่อเขา เขายังอยากที่จะประคับประคองคุณในความสัมพันธ์ทั้งๆที่เขาก็รู้ว่าสักวันหนึ่งความลับนี้มันอาจจะถูกเปิดเผยแล้วมันอาจจะเกิดปัญหาในความสัมพันธ์ขึ้นกระทบกับทุกฝ่ายแต่เขาก็ยังไม่ได้อยากจะเสียคุณไปณตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะเขายังอยากที่จะมีคุณอยู่นะคะอันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกและคนที่คุณคิดถึงจะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้เช่นเดียวกันดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ ห้า ห้าดาบนะคะ หนึ่งดาบค่ะ ควีนถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สองดาบชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในอนาคตเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะต้องเลือก อืม ถ้าหากว่าคุณเป็นคนที่มาก่อนโอเคแหละคุณอาจจะได้รับชัยชนะ นะคะในเรื่องราวของเติร์ดนะในความสัมพันธ์ที่เป็นรักเราสองสามคนนะนะคะ คุณจะตัดสินใจขั้นเด็ดขาดไม่ว่าคุณจะเอาชนะใจเขาหรือเอาชนะใจตัวเองก็ตามแต่คุณจะเป็นฝ่ายชนะ นะคะอืม แต่ถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเติร์ด แล้วคุณเป็นคนที่มาทีหลังมีโอกาสที่คุณจะเลือกที่จะ ตัดสินใจกลับมารักตัวเอง และถ้าหากว่าความสัมพันธ์นี้ไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าใดๆมีโอกาสนะคะที่คุณและเขาในความสัมพันธ์นี้นะคะ จะเลือกที่จะวางแผนอนาคตร่วมกันควีนถือถ้วยนะคะอืมวางแผนอนาคตครอบครัว วางแผนอนาคตกัน มีทายาทอะไรประมาณนี้ เออนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะขอคำแนะนำ คำแนะนำใบแรกนะคะไพ่ควีนถือเหรียญค่ะ เลือกความมั่นคงนะคะ ไพ่แปดดาบไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงในเรื่องราวของด้านจิตใจ ฐานะทางการเงินฐานะทางสังคมนะคะสี่ถ้วยไม่มีใครได้อะไรตาม ที่ใจหวังไปหมดซะทุกซะทุกอย่างนะคะ และเป็นไพ่คิงถือดาบนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ถ้าหากว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เป็น third เป็นความสัมพันธ์ที่เป็น toxic คุณกลับมารักตัวเองเถอะนะคะ คุณอาจจะเข้มแข็งมากกว่าที่คุณคิดก็ได้ ที่ผ่านมาคุณอาจจะคิดว่าตัวเราตัวคุณอ่อนแอ ตัวคุณไม่กล้าที่จะออกจาก safe zone แต่ safe zone ที่คุณอยู่อ่ะมัน safe จริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่คุณกลัวที่จะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว อืม คุณต้องกลับมารักตัวเองให้มากๆ เห็นคุณค่าตัวเองให้มากๆ ไม่มีใครขังคุณในความสัมพันธ์นี้ ในความสัมพันธ์ที่ toxic นี้ มากกว่าที่ตัวคุณจะขังตัวเองนะคะ อืม ได้เป็นกำลังใจให้ สำหรับคนที่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะ เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกต้องนะคะ ไพ่บอกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราบ้างก็ได้ บางครั้งบางทีคนเราต้องมีเมตตาแล้วก็รู้สึก เอ่อ เขาเรียกว่าอ่อนโอนผ่อนตามซึ่งกันและกันนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ